จีนเนี่ยนะเป็นประเทศมหาอำนาจ ซึ่งทรงอิทธิพลมากในภูมิภาคเอเชีย จีนพยายามมองประเทศใกล้ๆตัวเองเช่นนะครับเวียดนามลาวเขมรแล้วก็ไทย จีนพยายามทำให้สี่ประเทศนี้นะครับเป็นแหล่งระบายสินค้าของตัวเองโดยการกำหนดยุทธศาสตร์ทางการค้าแล้วก็เขาเรียกว่า วางนะครับประเทศที่เป็นจะทำตัวเป็นฮับนะครับให้กับจีนได้มีอยู่สองประเทศที่จีนหมายมั่นปั้นมือแล้วก็สำเร็จไปหนึ่งแล้วก็ล้มเหลวไปหนึ่งนั่นก็คือ ประเทศที่ประสบความสำเร็จก็คือลาว จีนได้วางลาวเป็นฮับในการนะครับส่งสินค้าพักสินค้าจริงๆจังๆเลยแล้วก็ประสบความสำเร็จจีนสามารถ ฮุบสปป.ลาวเอาไว้ดูแลได้ ทีนี้อีกประเทศหนึ่งที่พบกับความล้มเหลวนั่นคือเขมร สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องปาหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารสาระดีๆจากช่องปาหนุ่ยทีวีและเขมรวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดรับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณยิ่งนะครับขอบคุณมาก สำหรับวันนี้ที่ป๋าจะมาคุยในเป็นคลิปที่สองนะครับเป็นคลิปของวันที่ยี่สิบสามวันจันทร์ที่ยี่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ที่มาพูดกันวันนี้เนี่ยนะครับจีนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย เรากำลังมองว่าจีนกำลังจะหาเจ้ามือคนรายใหม่ก็คือพูดง่ายๆว่าเขมรวันนี้วุ่นวายไปทั้งประเทศเลยเพราะไอ้สองพ่อลูกนี่ตะบะแตกธาตุไฟรั่วนะครับนั่งควันออกตูดทุกวันเมาเบียร์เมาไวน์ทุกวัน จนทำให้ประเทศเขมรเนี่ยจะชิบหายถ้าเกิดสมมติประเทศเขมรจะชิบหายและเขมรปิดประเทศไปเนี่ยแน่นอนครับ จีนเขาย่อมที่จะรู้อยู่แล้วว่านะฮะไอ้เขมรเนี่ยมันเนรคุณ นะครับสิ่งที่จีนลงทุนเอาไว้ในประเทศเขมรซะเยอะแยะไปหมดเลยก็สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะถูกเขมรหักหลังแล้วเขมรก็ไม่กลัวจีนนะถ้าเขาจะหักหลังเขาไม่กลัวจีนนะครับเขาก็จะเล่นกติกาเดียวกับเล่นกับเรานี่แหละคือมั่วไปที่อื่นมั่วไปหมดจะไปแหกปากโวยวายว่าถูกจีนทำร้ายถูกจีนมายึดครองประเทศนะครับตอนนี้เขมรเนี่ยนอกจากจะมากวนส้นตีนไทยแล้วเนี่ยเขากำลังจะอะไรเขากำลังจะแสดงให้จีนดูว่า ขนาดประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่มีบุญคุณกับเรามาตลอดเนี่ยกูยังเนรคุณได้เลยกูยังสร้างความวุ่นวายให้ได้อยู่เลยฉะนั้นจีนก็เหมือนกันนะอย่าเยอะนะครับอย่าเยอะ และยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่า เขมรมันรู้นี่ว่าจะเปลี่ยนมือ คนที่มันระแวงไว้เกือบยี่สิบปีวันนี้มันจะเป็นจริงหรือเปล่าไอ้ฮุนเซนมันเคยมันเคยไม่มันเคยไว้ใจใครซะที่ไหนเนาะ ที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะมันไม่เคยไว้ใจใคร และสุดท้ายนี่พอมันรู้ว่าจีนเปลี่ยนจะเปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าภาพเปลี่ยนเจ้ามือในเกมนี้ไปอยู่ที่ตระกูลเตียบันเนี่ย นะครับมันก็เล่นบทว่ากูตัดน้ำตัดไฟตัด ตัดเน็ตนะครับยกเลิกการซื้อน้ำมันไม่ส่งออกรับห้ามนำเข้าคือพูดง่ายๆว่าการทำของนายฮุนเซนมันก็ไปกระเทือนกับศรีหนุวิวซึ่งตระกูลเตียเนี่ยเป็นคนดูแลอยู่ จีนนี่เริ่มเปลี่ยนมือจีนเริ่มไปให้การสนับสนุนเตียเซเฮฮาฮาแล้ว จีนให้การสนับสนุนเตียบันแล้ว จีนเนี่ยเขาติดต่อกับตระกูลเตียมาไม่น้อยกว่าห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าปีเหมือนปั้นมือสำรองเอาไว้รอถ้าเกิดเจอสถานการณ์ฉุกเฉินก็เปลี่ยนตัวเลย จีนอาจจะสนับสนุนให้เตียบันยึดอำนาจ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ก็ทำได้ นะครับเออแต่ทีนี้เนี่ยไอ้ตระกูลเตียเนี่ยมันก็เลอะเทอะไง ไปเลอะเทอะโดยการถูกอะไรฮะถักถูกครอบครัวฮุนไปปั่นข่าวซะเสียของเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนางฮุนมานาเนี่ยนะครับเอาข่าวจีนเอาข่าวเตียบันไปเล่นซะเสียของเลยทำให้จีนเนี่ยขยับไม่ได้ จีนขยับไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจีนก็ยังเกรงใจไทยอยู่ในฐานะนะครับในฐานะพันธมิตรส่งออกสินค้าของจีนรายใหญ่ เราเอาสินค้าจีนส่งออกไปออกไปสู่โลกภายนอกมากกว่าเวียดนามหลายร้อยเท่าเลยนะครับ ปีหนึ่งเป็นแสนล้านล้านนะไม่ใช่เป็นแสนล้านนะเป็นแสนล้านล้าน นะครับฉะนั้นเนี่ยจีนจะทำอะไรกับไทยมันก็ต้องระแวงมันก็ต้องคิดให้มันหนักคิดให้มันรอบคอบแต่พอโดนนางฮุนมานาเจ้าของสื่อเขมรทั้งประเทศไปปั่นข่าวนะครับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย ทำให้จีนเนี่ยมีทำให้จีนเนี่ยสะดุดแล้วก็ทำให้ไอกองทัพเรือของเขมรที่ปกครองโดยตระกูลเตียเนี่ยนะครับชะงักไปด้วยเลยนะครับจนทำให้เกิดการซ้อมรบที่จะมีการซ้อมรบจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการซ้อมรบจริงจีนก็ไม่กล้าขยับออกมานะครับเออนางฮุนมานาก็เล่นเนี่ยยิงปืนนัดเดียวในนกสองตัวเลยนี่แหละครับ ฉะนั้นการที่จีนจะไปสนับสนุนนายเตเซียเฮฮาฮาตระกูลเตียนี่นะครับก็มันก็เป็นข่าวจริงไม่ใช่ข่าวลืออย่างไรเป็นข่าวจริงนะครับตระกูลฮุนก็เลยเตะตัดขาซะตรงนี้แต่ทีนี้ถ้าสมมุตินะฮะสมมุติว่า เขมรเนี่ยจีนทำอะไรไม่ได้แล้วอย่างน้อยก็ท่าเรือเรียมก็ยังเป็นของกูอยู่เพราะกูมีทหารกูมีกองทัพเรือกูไปจอดเรือรบอยู่ตรงนั้นกูมีกำลังพลไปอยู่สุมอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับจีนก็อุ่นใจในเฉพาะตรงนั้นนะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยเขายังไม่แน่ใจถ้านายฮุนเซนวันหนึ่งเนี่ยนะครับถึงขั้นต้องปิดประเทศตัวเองเนี่ยทีนี้ไอ้ท่าเรือเรียมก็จะมีปัญหาแล้วนะทีนี้ก็กลายเป็นว่าเขมรก็ไปกวนส้นตีนจีนก็พาลากจีนออกมาที่กลางสี่แยก นายฮุนเซนกะจะแก้ผ้าจีนโดยการชักดาบทั้งหมดแล้วฮุบท่าเรือคืนแล้วก็ยกเลิก ซี แอล วี ทั้งหมด ผมบอกเกมนี้ฮุนเซนเดินพลาด ฮุนเซนเดินพลาดอย่างมหันต์เพราะหลังจากที่มันเป็นข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ สีจิ้นผิง สีจิ้นผิงเดินทางไปที่อียิปต์ แล้วยังเดินทางไปที่ประเทศที่ผมจำชื่อประเทศไม่ได้เดี๋ยววันนี้เดินทางไปสองประเทศ สีจิ้นผิงเปลี่ยนยุทธศาสตร์ใหม่ ถ้าเขมรไม่สามารถเป็นหับได้สีจิ้นผิงก็จะลงทุนให้กับสปป.ลาวมากขึ้น คนลาวที่ทำงานอยู่ในลาวก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วย นะครับแต่ขึ้นอยู่ที่ผู้นำลาวนะว่าคุณจะเจรจากับจีนยังไง เป็นการชำระหนี้ยังไงจะมาลงทุนกับลาวรอบใหม่จะต้องทำยังไงถ้าเกิดผู้นำลาวนะครับ นายสอนไซศรีนันดรเนี่ยถ้าเกิดมองเห็นผลประโยชน์ของชาติผมว่าคนลาวไม่เดือดร้อนแล้วทีเนี้ย ลาวจะสบายแล้วแต่อย่างน้อยก็ได้ใช้หนี้แต่ถ้าเกิดสมมตินายกรัฐมนตรีลาวเนี่ยนะครับสมมตินะเห็นแก่ผลประโยชน์กับตัวเองหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองและพวกพ้องเนี่ย สปปลาวก็อยู่ในสถานะเดิม คืออยู่แบบทรงๆไม่ช้ำไปกว่านี้แล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติเล่นเล่นแต้มต่อเป็นสปปลาวจะมีเงินมีเงินทันทีเลยผมบอกให้การจ้างงาน นะครับเงินก็จะสะพัดอยู่ในสปปลาวเลย นะครับคนลาวอาจจะไม่ได้ข้ามมาทางฝั่งไทยทำงานแล้ว อาจจะไทยอาจจะต้องไปเอาแรงงานพม่าเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็ต้องไปเอาแรงงานจากศรีลังกา หรือแรงงานจากอินเดียอะไรพวกนี้เข้ามาแต่อินเดียคงจะยากนิดหนึ่ง เพราะอินเดียเนี่ยกับจีนมันมีปัญหากันนะครับอาจจะได้ศรีลังกามาอะไรมาเพราะศรีลังกานี่ก็รู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะหรือไม่รู้บังคลาเทศไม่รู้นะ ที่ล่มสลายไอ้ที่ว่านายกรัฐมนตรีหนีไปนั่นแหละ <laughs> แบบเดียวกัน นะจะจีนเดินทางไปอียิปต์ ไปเจรจาเปิดทูตการค้าไปคุยเรื่องของการลงทุน วันนี้จีนเปลี่ยนเป้าหมายแล้วจีนไม่ลงทุนในเขมรแล้วนะฮะเขาไม่ลงทุนแล้วจบแล้วตระกูลฮุนกับจีนเนี่ยจบแล้ว ฉะนั้นท่าเรือคลองฟูนันเตโชอะไรต่างๆก็ถือว่ายุติไปโดยปริยาย ทีนี้จีนก็คอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในเขมรอย่างเดียวนะครับตามสัญญาใจกันเอาไว้ว่าเราจะให้ท่านดูแลเกาะกงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีเราจะให้ท่านดูแลไอ้ไอ้เหมืองทองเหมืองทองคำอีกหนึ่งร้อยห้าสิบปีอันนี้ก็ว่ากันไป นะครับจีนเขาก็กังวลว่าสิ่งที่เขาจะต้องลงทุนไปในเขมรเนี่ยเขาจะเสียเปล่าวันนี้เขาเลยดอดไปที่อันนี้อียิปต์แล้วทางการอียิปต์ก็ yes ด้วย ทางการอียิปต์บอกไม่มีปัญหาเลยเรามาคุยกัน เปิดเปิด hub แห่งใหม่นะครับจีนเขาวางยุทธศาสตร์ทางการค้าไว้อย่างนี้เลยเขาจะไปกันทั่วเลยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแถบภูมิภาคเนี่ย ฉะนั้นตอนนี้ไทยเนี่ยได้ประโยชน์มากจากการที่จีนตัดหางปล่อยเกาะเขมรเราต้องเจรจากับจีนนะครับแก้เรื่องกฎ เอฟ ที เอ ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีการต่อรองการเรื่องของภาษีภาษีเรื่องของการช่วยเหลือทางด้านการทหารช่วยเหลือทางด้านการเศรษฐกิจไม่ใช่เรามารับอย่างเดียวเราต้องให้เขาช่วยเราด้วยนะเราต้องแก้อะไรใหม่หมดวันนี้เราจึงต้องชิงความได้เปรียบเขมรเพียงพล้ำต้องชิงความได้เปรียบและผมบอกได้เลยนะครับงานนี้ นะครับต่อไปนี้เนี่ยไอ้คนเขมรที่ว่าแย่งข้าวหมาแดกแล้วเนี่ยอนาคตนะครับจะต้องอะไรฮะจะต้องฆ่าฟันกันเองเขมรแดงจะย้อนรอยกลับมาแล้วงานนี้ถ้าจีนกระโดดลงมาเล่นนะครับในฐานะพี่ใหญ่ที่เคยเป็นคนดูแลเขมรผมบอกเลยนะฮะเขมรเป็นไปดั่งคำของเลยฮะพระเจ้าสุริยะบรมันว่ามึงชาตินี้มึงไม่มีโอกาสปกครองกันเองมึงจะถูกปกครองโดยต่างชาติ